ครับ เงื่อนไขของการเชือดนะครับมีอะไรบ้างอันแรก จะต้อง เป็น สัตว์ที่เป็นประเภท อันอามเท่านั้นก็คือปศุสัตว์ที่ว่าเราเลี้ยงแล้วให้นมให้เนื้อนะครับ ก็มีวัวควาย แพะแกะ อะไรกัน อูฐนะครับส่วนปลาวาฬนี่ไม่มีคีรับนะครับไม่ได้นะ ปลาวาฬอย่าไปเชือดมันนะครับ จะจับเชือดยังไงปลาวาฬ เงื่อนไขแรกนะครับต้องเป็นพวกสัตว์พวกนี้แหละนะครับปศุสัตว์สองอายุต้องถึงบอกไปแล้วอายุเมื่อกี้นะครับสาม จะต้องไม่มีลักษณะบกพร่องตามหะดีษที่ท่านนบีบอก นบีบอกว่าอารบะมีสี่ประเภทที่ไม่อนุญาตให้เชือดได้ มีอะไรบ้างครับหนึ่งก็คือประเภทที่ว่า ตาบอดหนึ่งข้างหรือตาเขหนึ่งข้าง หรือว่าตาโปนหนึ่งข้างหรือตาหุบหายไปหนึ่งข้าง อันนี้ไม่ได้เลย อาจารย์ นี่จะเอาสัตว์มาเชือดเดี๋ยวกุรบานมีแล้ว มาถึงตาบอดสองข้างเลยวัว อิหม่ามบอกเฮ้ยเชือดได้ไงตาบอดสองข้างเลยวัวเนี่ยเอ้าอาจารย์บอกบอดข้างเดียว ได้ไหมสรุป คือบอดข้างเดียวไม่ได้เนี่ยสองข้างก็ยิ่ง ไม่ได้นะครับไม่ใช่บอกว่าเอ้ยอาจารย์บอกข้างเดียวคือในหะดีษนบีบอกอ้าวว่า ข้างเดียวแต่สองข้างมันยิ่งหนักขึ้นไปอีกนะครับอันที่สองมรด ป่วยหนัก เห็นไปเลยแบบตัวร้อนเลย ไข้สูงเลยอย่างนี้เชื่อได้ไหม เชื่อไม่ได้ หรือว่าป่วยเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแบบหนักเลยอันนี้ก็เชื่อไม่ได้ สามก็คืออะไรฮะ ลารัช ขาเป๋ เป๋แบบเดินไม่ได้เลยเดินแล้วก็กระโผกกระเพกเห็นเลยกับ อย่างเงี้ย เวลาจะไปดูสัตว์เชือดไปดูเลยเลือกเลยไอตัวขาเป๋เนี่ยเท่าไหร่อ๋อขาเป๋นี่ 2,000 วัวขาเป๋ 2,000 ตัวนี้แหละได้ไหม ไม่ได้นะครับ ขาจะต้อง สมบูรณ์ อันที่สี่อัลฮิซาลก็คือ ถ้าแปลภาษาชาวบ้านนะผอมบักโกรกอะ ผอมแบบหมดสภาพอะ จากวัวไม่รู้เป็นตัวอะไรแล้วเนี่ยผอมจนกระทั่งว่ากระดูกมันก็ไม่เหลืออะไรอะ ผอมประเภทนี้เชื่อได้ไหม ไม่ได้เหมือนกันเพราะนั้นพี่น้องไปดูนี่ก็คือตา ดูให้ดีนะครับสองเป็นไงครับป่วยไหม สามขาเป๋ไหมสี่เป็นไงครับ ผอมบักโกรกไหมดูให้ดีนะครับลักษณะพวกเนี้ยถ้าเป็นตามนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเชื่อได้ไหม เชื่อไม่ได้
พูดว่า
ไหนนะฮะ
พูดว่า
หูขาดหูขาดนี่เป็นมักรุห์ นะครับเป็นมักรุฮ์ ไม่ถึงกับห้ามทีเดียว มันจะมีหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงลักษณะของสัตว์เนี่ยนะครับที่ว่า หูมันจะมีอะไรครับ อัลมุดาบะเราะห์อัลมุคอบะละห์อะไรพวกนั้นน่ะก็คือหูที่ขาดจาก ปลายข้างหน้ามาข้างหลังจากข้างหลังมาข้างหน้า หรือว่าหูหลุดไปเลยหรือว่าที่มันเป็นรูกลมๆพวกนี้นะครับถือว่าเป็นประเภทที่เป็นมักรุฮ์ แม้ว่าหะดีษจะบอกว่าไม่ได้หรือว่าบอกว่าอย่าทำแต่ว่าพอมาเทียบกับหะดีษที่นบีบอกว่า4อย่างห้ามเนี่ยอันนี้คือนบีห้ามแค่4อย่างจริงๆเพราะนั้นอุลามะจึงยกว่าที่เหลือเนี่ยเป็นมักรุฮ์ ไม่ควร เพราะนั้นเวลาพี่น้องไปดูเนี่ย ไม่ได้เลย4อย่างแต่ที่เหลือเนี่ยก็ไปดูลักษณะที่ไม่ได้ที่ไม่เหมาะก็คือพวกหูแหว่งหูขาด เขา หายไปเลยอย่างนี้นะครับหรือว่าเนื้อหายไปโดนกัดไปบางส่วนอย่างเงี้ยพวกนี้พี่น้องก็ต้องหลีกให้หมด แม้จะเชือดกุรบานทั้งปีก็เอาสมบูรณ์หน่อยสินะไอตัวป่วยๆอะไรพวกนี้แล้วก็เก็บไว้นะครับอย่าไปอะไรกับมัน
อาจารย์
เงื่อนไขครับ
ผมถามมาก็ สมมุติพรุ่งนี้อ่ะวันอีด
ครับ
วันนี้เราจูงวัวไป กินน้ำ วัวตกหลุมขาหัก
ทำไง
นั่นสิ
อ่ะโอเค อันนี้มีนะฮะเดี๋ยวผมอธิบายทีในหนังสือจะมีนะ นิดหนึ่งเดี๋ยวจะมีฮะรายละเอียดตรงนี้นะ คราวนี้มาดูเงื่อนไขที่4อันตะกูนะมุลกันลิลมุฎอฮี ต้องเป็นเจ้าของโดยสมบูรณ์ เวลาเชือดเป็นเจ้าของน่ะ ไม่ใช่วันกุรบานมาปั๊บเนี่ยมาถึงอ่ะเฮ้ยวันนี้เชือดปีนี้เชือดด้วยเหรอเชือดตัวใหญ่เลย มาถึงอ่ะโอ้เชือดเสร็จเรียบร้อย คราวนี้สมหวังเดินมาอิหม่ามวัวผมหายไปไหนก็ไม่รู้ดูไปดูมาเฮ้ยนี่มันหัววัวฉันนี่ เชือดไปแล้ว เฮ้ยนี่เอาวัวฉันมาเชือดได้ไงเอ้ากุรบานเนี่ยอาจารย์คอลิดบอกว่าดีไม่เชือดเหรอ ไปอย่างนั้นอีกได้ไหม ไม่ได้วัวจะต้องเป็นครอบครองโดยสมบูรณ์เป็นเจ้าของ และการครอบครองที่ถูกต้องตรงนี้เนี่ย ขโมยมาได้ไหม
ไม่ได้
วันนี้แน่ไว้แล้วเนี่ยพรุ่งนี้กุรบันแล้วอาจารย์คอลิดมาบรรยายดีนะเดี๋ยวขโมยวัวบ้านอาจารย์เลย ได้ไหม ขโมยไม่ได้ วัวที่ขโมยมาเชือดกุรบันไม่ได้ วัวที่ไปยึดไปโกงเข้ามาได้ไหม ก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะอะไร เพราะว่าการทำกุรบานเนี่ยเป็นตะกอรุบันอิลัลลอฮ์เป็นการที่ใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ตะอาลาจึงไม่อนุญาตให้ใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ตะอาลาด้วยกับมาซียะห์ด้วยกับบาปได้ไหมเอาของฮารอมมาให้อัลลอฮ์อย่างเงี้ย เอาดอกเบี้ยมาแล้วก็ซอดากอฮ์อย่างเงี้ยได้ไหม ไม่ได้เพราะนั้นของบาปมันก็คือของบาปอัลลอฮ์ไม่รับหรอก อัลลอฮ์รวยอัลลอฮ์ไม่สนใจหรอกของไม่ดีเพราะนั้นจะเชือดกุรบานหนึ่งจะต้องเป็นเจ้าของที่ถูกต้องตามหลักการด้วยขโมยมาอะไรมาก็ไม่ได้นะครับ เงื่อนไขต่อไปที่5ก็คือว่า
เดี๋ยวครับ
ครับ
คือเจ็ดส่วน
ครับ
ปรากฏว่าตังอ่ะ
ไม่พอ
เขา คือเจ็ดส่วนอ่ะเราอยู่ในเจ็ด ลูกนี้บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้ปรากฏว่าก็ไม่ได้ตังมา
อืม อืม
แต่เรานั้นหุ้นในเจ็ดส่วนนี้แล้ว
อืม
เราก็ให้อีก10 วันได้ไหมถือว่าเป็นเจ้าหนี้สมบูรณ์หรือเปล่าตรงนั้นนะ เจ้าของสมบูรณ์หรือเปล่า
คือพูดง่ายๆคือยืมตังค์มาก่อนแต่ยังไม่ได้จ่ายหรือว่าไงเฮ้ยออกตังค์ไปก่อนออกตังค์ไปก่อน
คือไม่ได้ให้เจ้าของวัว
ใช่ไหม
โอ้ยืมหัวมาก่อนใช่ไหม
ยืมวัวมาก่อน ซื้อเอามาเชือดก่อน
เอาวัวมาก่อน ยืมวัวมาเชือดก่อนแล้วจ่ายที่หลัง
ครับผม ครับ
เหรอวัดไม่ได้ครับ ต้องจ่ายให้เรียบร้อยในวันนั้นก่อน
ไม่ คนโน้นก็จ่ายแล้วแต่ผมคนเดียวไม่มีตังค์จ่าย ยังไงมันก็ต้องเชือดอยู่แล้ว
มัน
ไม่ได้ไม่ได้
พูดกันไหม
ต้องให้สมบูรณ์ ต้องให้สมบูรณ์ของไม่สมบูรณ์มันยังแหว่งอยู่อ่ะเราจะไปทำอย่างนั้นได้ไง เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวตอบอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้มันมีวิธี
ได้ครับ เดี๋ยวถ้างั้นอาจารย์พูดยาวไปเดี๋ยวค่อยถาม
งั้นดีกว่าเพราะเดี๋ยวมันจะมีในนี้นะ
ได้ครับมันขัดจังหวะครับผมมาที
มาได้ตัวไม่หุ้นเลยกับกู้ด้านนี้ครับ
เงื่อนไขที่5นะครับจะต้อง ไม่เป็นสิทธิที่ไปผูกกับคนอื่นอยู่ เช่นอะไรครับเอาวัวไปจำนำยืมตังมาแล้วก็เอ้ยไม่มีอะไรไปจำนองเงี้ยเอาวัวไปจำนองไว้ก่อน พอจำนองเสร็จถึงเวลากุรบานเอ้ยวัวฉันน่ะฉันจะเชือดได้ไหม ไม่ได้ไหนใครบอกได้ ไม่ได้เพราะว่าวัวตัวนี้เป็นไง มันเป็นของเราก็จริงแต่เราเป็นไงฮะเอาไปเป็นหลักประกันอยู่ พอเป็นหลักค้ำประกันจะมาบอกเฮ้ยของฉันจะเชือดกุรบานห้ามทำความดีเหรอโอ้นี่เป็นอิบลิสเหรอเป็นชัยฏอนเหรอมาห้ามทำความดีไม่ได้นะ เพราะนั้นคือวัวตัวนี้จะต้องไม่อยู่ในการอะไรประกันไปค้ำไปอะไรไม่ได้ต้องเสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วเอามานะครับ เวลาเคลื่อนเงื่อนไขต่อไปนะครับ เวลาในการเชือดกุรบานจะต้องเชือดหลังจากละหมาดอีดเท่านั้น ในหะดีษซอฮีฮ์นบีบอกว่าใครก็ตามที่เชือดก่อน ละหมาดก็เป็นอะไรฮะละ ยุกัดดิมุฮา เป็นเพียงแค่เนื้อที่เขาเป็นไงฮะ เอาไปให้กับตัวเองแล้วก็ เอาไปให้กับครอบครัวก็ได้มาฮูลิอะห์ลี เอาให้กับครอบครัวไม่นั้นไม่ใช่กุรบาน อีกหะดีษหนึ่งนบีบอกว่าใครที่เชือดก่อนละหมาดอีดก็ให้ เอาตัวใหม่มาเชือด ต้องเชือดด้วย หมายความว่าพลาดไปแล้วเนี่ยก็ต้องหาตัวใหม่ต้องรับผิดชอบด้วยเพราะเราหลุดไปแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเชือดนอกเวลาเนี่ยได้ไหม เลยวันอีดแล้ว ได้ไหมวันอีดแล้วตัชริกหมดไปแล้วเอ้ยลืมไป วัวยังไม่ได้เชือดเอามาเชือดที่หลังอ่ะทันไหม ได้ไหม เชือดนอกเวลาใช้ไม่ได้นะครับก่อนเวลาก็ไม่ได้นอกเวลาก็ไม่ได้แต่นอกเวลาเนี่ยเป็นไปได้อยู่ในสองกรณี เป็นไปได้หนึ่ง วัวหาย มาล้อมคอก ใช่ไหม วัวมันหายไปหาไม่เจอแต่ฉันจะเชือดกุรบานนะหาไม่เจอแล้วพอหมดกุรบานกลับมายิ้มเลยวัว หมดกุรบานแล้วอย่างเงี้ยอย่างนี้ทำไง เชือดได้เลยถือว่าเป็นกุรบานเหมือนกันเพราะเราเนียดไว้แล้วนะครับ หรือสอง ในประเภทที่สองลืม เอาวัวมีคนมาฝากไว้ให้อ่ะเอ้ยโตอิหมัมเชือดให้หน่อยกุรบานตัวเนี้ย พอดีผมไม่อยู่ผมจะไปอเมริกาเนี่ยสมมุติ พอไปเสร็จกลับมาเดือนหนึ่ง กลับมาเจอเอ้าวัวฉันยังยืนอยู่หน้าบ้านกินหญ้าอยู่เลยอิหมัมนี่มันวัวฉันนี่อิหมัมบอกเออใช่ลืมไปเลยโอ้มาลืมไปมัวแต่ไปดูนกกรงหัวจุกเพลินอย่างเงี้ยอย่างนี้ทำไง อย่างนี้อุลามะว่าเชือดได้ไม่เป็นไรถ้าลืม หลักฐานมาจากไหนก็มาจากหะดีษท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเทียบกับการละหมาดนบีบอกว่ามันนามาอานิสศอลาเอานาซียะฮะฟัลยุศ็อลลิฮาอิซาซักรฮะใครก็ตามที่ลืมนอนเพลิน หลับไปเลยหรือลืมว่าละหมาดแล้วไม่ละหมาดลืมไปอ่ะมานึกได้ที่หลังนะนบีว่าฟัลยุศ็อลลิฮาอิซาซักรฮะ ให้ทำการละหมาดทันทีเมื่ออะไร เมื่อนึกได้ก็ให้ทำการละหมาดอันนี้ก็เหมือนกันแหละลืมก็นึกได้ก็ เชื่อไม่มีปัญหานะครับอินชาอัลลอฮ์ ในส่วนตรงนี้